โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่ผม Mond ไรเดอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูอ่า เนี่ยนะบังโซ่ ผมได้ถอดมาแล้วนะเออ บังโซ่ Kevlar เนี่ย เห็นไหมเออเป็นลายลาย Kevlar เนี่ยคือตรงเนี้ยมันหักเว้ยเนี่ยเห็นไหม ตรงที่ไขน็อตเนี่ยตรงนิ้วโป้งอ่ะมันหักไง นั่นแหละ แล้วทีนี้พอไขน็อตไปอ่ะเกลียวมันเกลียวไอ้เกลียวตรงเนี้ยเนี่ยเกลียวตรงเนี้ยมันก็แบบ หมุนตามน็อตอ่ะ เออ ก็เลยต้องถอดออกนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าผมใส่ ฝาครอบสเตอร์เก่าแล้วนะ ไอ้ของเดิมอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหม นั่นน่ะ เออ ขี้เกียจเดินไปนะมันร้อน ก็อะไรครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีก สัก สองประมาณเดือนหน้ามั้ง ผมก็จะซื้อสเตอร์ใหม่นะก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยเออเดี๋ยวขึ้นให้ดู นั่นแหละครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกแค่จะมาบอกว่า บังโซ่บังโซ่อันอันเนี้ยมันพังแล้วนะ เออ ก็ ใครอยากสนใครสนใจก็ ติดต่อได้นะเฮ้ยของพัง ของเสียแล้วไม่ขายนะครับ ช่องเรามีคุณภาพนะเราจะไม่ขายของเสีย อืมก็จะประมาณนี้ครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.